สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ผ่างบกรุงเทพมหานครเฉียด แปดหมื่น ล้าน โจทย์ใหญ่ชัชชาติว่าที่ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ผลคะแนนเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด ชัชชาติสิทธิพันธุ์เรียกได้ว่าชนะขาดแบบแลนด์สไลด์ และเตรียมก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งพ่อเมือง ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร คนที่ สิบเจ็ด ได้เลยสำหรับการเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานคร สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นับเป็นครั้งแรกในรอบ เก้า ปีเศษ ต่อจากการเลือกตั้งครั้งล่าสุดเมื่อวันที่ สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โดยในครั้งนั้นหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรจากพรรคประชาธิปัตย์ชนะการเลือกตั้งเป็นสมัยที่สอง ด้วยคะแนนเสียงที่ หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นหกพันสามร้อยสี่สิบเก้า คะแนนได้เป็นผู้ว่ากรุงเทพคนที่ สิบหก และเป็นผู้ว่ากรุงเทพคนล่าสุดที่มาจากการเลือกตั้งจากคนกรุงเทพ ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเป็นตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายบริหารขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรูปแบบพิเศษที่มาจากการเลือกตั้งโดยตรง มีวาระการดำรงตำแหน่ง สี่ ปี โดยเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานคร ยี่สิบสอง พฤษภาคมที่เพิ่งจบไปถือเป็นอีกหนึ่งเดิมพันใหญ่ทางการเมือง เมื่อการเข้าไปมีอำนาจบริหารราชการภายในศาลาว่าการกรุงเทพมีโครงสร้างเทียบเท่ากับกระทรวงใหญ่ในหลายกระทรวง โดยเฉพาะงบประมาณบริหารประจำเฉียด แปดหมื่น ล้านบาทต่อปี นับจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เป็นต้นมา กรุงเทพมหานครภายใต้การบริหารงานของพ่อเมืองพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองได้รับจัดสรรงบประมาณไม่ต่ำกว่า เจ็ดหมื่น ล้านบาทต่อเนื่องมาโดยตลอด ล่าสุดคืองบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีวงเงิน เจ็ดหมื่นเก้าพันแปดร้อยห้าสิบห้า ล้านบาท เพิ่มขึ้น สามพันสี่ร้อยสี่ ล้านบาทจากงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งอยู่ที่ เจ็ดหมื่นหกพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด ล้านบาท เมื่อเจาะลึกลงไปในงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของกรุงเทพมหานครนั้นถูกแบ่งเป็นงบรายจ่ายประจำจำนวน เจ็ดหมื่นแปดพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ล้านบาท และรายจ่ายของการพาณิชย์กรุงเทพมหานครจำนวน แปดล้านเจ็ดแสนห้าหมื่น บาท ขณะที่ในส่วนรายจ่ายประจำแบ่งออกเป็นงบกลางจำนวน หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อยสิบเจ็ด ล้านบาท ที่เหลืออีกจำนวน หกหมื่ สี่พันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ล้านบาท เป็นงบประมาณสำนักงานในสำนักปลัดกรุงเทพมหานคร หน่วยงานและสำนักงานเขตทั้ง ห้าสิบ เขต หากตรวจสอบไปที่งบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในส่วนต่างๆของกรุงเทพมหานคร มีหน่วยงานที่ได้รับจัดสรรมากที่สุด สิบ อันดับดังนี้ หนึ่ง สำนักการระบายน้ำ เจ็ดพันสี่ล้านเจ็ดแสนสองหมื่นสามพันแปดร้อยหกสิบเอ็ด บาท สอง สำนักสิ่งแวดล้อม หกพันแปดร้อยสี่สิบห้าล้านสี่แสนห้าหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบหก บาท สาม สำนักการโยธา หกพันสี่ร้อยห้าสิบห้าล้านห้าแสนแปดหมื่นหกพันหกร้อย บาท สี่ สำนักการแพทย์ สี่พันสี่ร้อยสามสิบเก้าล้านสามแสนหกหมื่นห้าพันหนึ่งร้อย บาท ห้า สำนักการจราจรและขนส่ง สามพันแปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ดล้านหนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท หก สำนักการคลัง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบหกล้านเก้าแสนเจ็ดหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยสิบ บาท เจ็ด สำนักอนามัย สองพันหนึ่งร้อยสิบสามล้านหกแสนสี่หมื่นสี่พัน บาท แปด สำนักวัฒนธรรม กีฬาและการท่องเที่ยว หนึ่งพันสามร้อยเก้าล้านสามแสนสามหมื่นเก้าพันสองร้อย บาท เก้า สำนักปลัดกรุงเทพมหานคร เก้าร้อยสิบสองล้านหกแสนหนึ่งหมื่นห้าร้อยสิบ บาท สิบ สำนักการศึกษา เจ็ดร้อยแปดสิบหกล้านสี่แสนหนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อยห้าสิบเก้า บาท รวมงบประมาณระยะเวลา สิบ ปี ระหว่างปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นสองพันสองร้อยสี่สิบแปด ล้านบาท อย่างไรก็ตาม หากนับเฉพาะปีงบประมาณที่อัศวินเข้ามาบริหารกรุงเทพ ตั้งแต่ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นระยะเวลา ห้า ปี ห้า เดือน ห้า วันนั้น ได้บริหารงบประมาณในศาลาว่าการกรุงเทพไปแล้ว สี่แสนเจ็ดหมื่นสี่พันแปดร้อยสามสิบเอ็ด ล้านบาทผู้ว่ากรุงเทพมหานครคนที่ สิบเจ็ด จึงมีเดิมพันในการบริหารงบประมาณประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน เจ็ดหมื่นเก้าพันแปดร้อยห้าสิบห้า ล้านบาท เป็นโจทย์ใหญ่ว่าจะแก้ปัญหาให้คนกรุงเทพตามที่ได้หาเสียงไว้แค่ไหน ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากกรุงเทพธุรกิจ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ดขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ